สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับป๊อปชัวร์อีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ป๊อปชัวร์อยู่กับเจ้า YARIS หนึ่งจุดสอง Sport Premium สีเทาหล่อๆ คันนี้นะครับ คันนี้ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์วิ่งเพียง หกหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูความหล่อของคันนี้กันครับผม นี่เลยครับ คันนี้หล่อๆเลยนะครับผม สีเทาเดิมโรงงานสวยๆนะครับ กระจังหน้าสีดำ Piano Black ชุดโคมไฟสวยๆใสๆนะครับ ไม่เหลืองไม่ร้าวนะ พร้อมไฟตัดหมอกโรงงาน ตัวรถเป็นสีเทานะครับ สีสวยเดิมทั้งคันครับ ชุดล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันมี weather guard มาแล้วครับผม ชายบันไดสีดำ Piano Black สวยๆ ชุดไฟท้ายโคมไฟใสๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ ชุดสเกิร์ตทับทิมสวยๆรอบคัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ ชุดเบาะหลังนะครับ สามารถพับได้เป็นเบาะหนังสวยๆนะครับ ตึงๆนะฮะ ไม่ขาดไม่ย่นนะ เดินด้าย stitching สีฟ้านะครับ นี่นะฮะ Sport Premium เป็น push start นะครับ ชุดเบาะหนังสวยๆ ด้ายสีฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับ พวงมาลัยไม่ลอกสวยๆ หน้าจอดิจิตอลพร้อมเข็ม แดชบอร์ดช่องกลางสวยๆ ใสๆ Piano Black ดำเงา แผงข้างผ้าหลังคาสีดำสวยๆ คอนโซลสวยๆ นะครับ ตัวรถมีwarranty รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับ รถจอดอยู่ที่ Toyota Sure Summit สาขาบางเมืองสมุทรปราการ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ